สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอค่ะ เป็นคลิปที่ 2ค่ะ
ค่ะ
ของงวดวันที่ 1เมษายน2567ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นคลิปที่2นี่ ฝันครั้งที่2เว้าสู่ฟังเลยค่ะ ฝันมื้อใดฝันจังใดนอ
ฝันได้ประมาณที่อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ประมาณอาทิตย์
ฝันเนาะอาทิตย์หนึ่งตอนฝันนั่นก็เทื่อหนึ่งเนาะ
คุณแม่เพิ่นก็ฝันแต่โดนแล้ว
เนาะฝันนอนฝันตอนก็อันนี้ไปแล้วก็ฝัน
อืม
ก็บ่พอโดนก็ฝันอีกน่ะ
ค่ะ
อืม
ฝันเนี่ยมาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะฝันว่าจังใด
ฝันว่าโดยเจ้าของนั่นได้ย่างมาอยู่เรือนย่างมาอยู่เรือนเจ้าของบัดนี้เรือนเจ้าของนั่นบ่มีไผอยู่ในเรือนน่ะ
ค่ะ
แม่นเจ้าของว่าโอ้สิไปหาปลาว่ะไปหาปลาถือจอบมานำย่างนำคันนาลูกกระโดดมา กระโดดมามาฮอดเรือนหลังหนึ่งบัดนี้โอ้ว่าเรือนนี่คือใหญ่แท้คือคนหลายเขานั่งมึงโทรทัศน์กันแซวเขานั่งมึงน่ะ
ค่ะ
โตเจ้าของพ่อใหญ่น่ะก็เฒ่าแล้วเป็นผู้เฒ่านะ
ค่ะ
มาตัดผมมาตัดผมให้บ่บ่ตัดผมดอกว่าเจ้าของว่าถือจอบมานำน่ะ
ค่ะ
โตเจ้าของจ้าจอบใส่ข่อยจะไปพู้นก็จะไปหาปลาว่ะหาปลาทางไหนข่อยบ่ตัดดอกก็จะไปหาปลามันพอโดนก็ย่างไปข้างหลังเรือนเพิ่นย่างลัดทุ่งมาเรื่อยๆเรื่อยลัดทุ่งมาบัดนี้โตเจ้าของนั่นเห็นคันนาเนาะคันนาก็มีผู้บ่าวมาอยู่นำผู้หนึ่งบัดอยู่นำผู้หนึ่งบัดนี้คันนานั้นมันเป็นคันนายาวเจ้าของไร่เขาของนาเขาก็บ่ทันมาตอนแรกน่ะเขาหวงเขาบ่ให้หาปลาในนาเขาว่าเทียบเขาเขาหยังเขาถือจอบมานี่ก็ผู้บ่าวก็มาทางใดมานำขุดสิขุดลงนี่หั่นสิขุดหาปลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าขุดหาเป็นเวิกว่าซั่นนี้เนาะเป็นหม้องสิขุดแต่ว่าปลามันสิหาปลาว่าปลาหลายนะปลามันขอนคนมันสิตกนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่ได้หาบัดนี้จอบก็ถือไปอีกทางใหม่ไปฮอดข้างหน้าพู้นย่างฮอดข้างหน้าพู้นเป็นทางพญากันยาตัดมาจั่งซี้โอ้ยว่าจอบยมโป่งว่าโอ้นี่เด้ปลาว่ะเห็นแล้วเจ้าของจับเอาก็จับบ่ได้จับบ่ได้จับไปจับมาปลานี่เป็นปลาตาย
อืม
ปลาเน่าปลาน่ะมันเน่า
ค่ะ
เจ้าของนาเพิ่นก็สองคนมาทั้งลูกสาวเพิ่นน่ะกับเพิ่นยังล่ะเฮ้ยยังเฮ็ดหยังยังเขาจะจับปลาเขาว่าเขาจะมาจับปลามาหาปลาเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นเว้าเทื่อเดียวเท่านั้นโตเจ้าของก็บ่ได้แล้วปลาแล้วปลานี่ปลามันเน่าหนีก่อนว่าของว่าหนีก็ย่างตัดธงตัดธงมายังฮอดธงเป็นฮอดเป็นปลาหาเห็ด
ค่ะ
ปลาหาเห็ดย่างไปแล้วก็บ่ได้หาเห็ดเด้มันกับผู้ชายผู้หญิงประเภทสองอะก็มานำผู้หนึ่งบัดมันนี่โตของย่างไปส่องเบิ่งถ้ำตัวนี้โอ้บ่มี บ่มีไผอยู่ถ้ำน่ะเขาบ่อยู่มาส่องเบิ่งอีกโอ้ถ้ำคือเป็นแบบนี้ <laughs> ทำเฮ็ดเป็นคือเรือนเฮ็ดเรือนให้อยู่นะ
ไปพ้อถ้ำบ่คะ
ไปพ้อถ้ำแต่มันบ่เป็นถ้ำเดะ มันเป็นคือถ้ำอยู่แต่ว่าคือเขาเฮ็ดไว้ให้เขาอยู่เขานอนน่ะ
แต่ว่าหันมีหม้องนอนในหัน
มีหม้องนอนข้างใน มันเป็นถ้ำเดะ
อืม ค่ะ
มันเป็นหิน โดยของก็ย่างเข้า มุดเข้าไปแล้วโอ้กว้างดีซะเนาะใหญ่อยู่ตัวนี้ว่ะย่างไปทางพี้โอ้เงินไผคือหลายเก็บเอาเงินเขา
อืม
เก็บเอาเงินเขาเหรียญบาทเหรียญเขาเรียงไว้ตับอยู่เก็บเอาเก็บเอาเก็บแล้ว ตูดมาทางพี่อีกตูดมาทางพี่ตูดดากมามาเลาะมาเบิ่งทางพี่บัดโอ้ว่าเงินอิหยังรูดซิบเบิ่งมีแต่แบงค์ซาวกับแบงค์ร้อยจ้ะว่า
ค่ะ
หลายหลายก็เก็บเอาเก็บเอาจ้ะในความฝัน
อืม
ดีใจนะ ผู้ใหญ่เพิ่นกระเทยผู้หญิงเพิ่นมีผู้หญิงประเภทสองนะกระเทยเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ปาก ตัวเจ้าของเห็นเงินเก็บเอาเก็บบัดนี้รู้สึกโตบัดนี้รู้เมื่อตื่น
อืม ขอถามคุณแม่เนาะค่ะตอนที่คุณแม่ไปหาปลานี่
ปลาตาย
จับปลานี่ปลาตายนี่เหม็นบ่ในความฝัน
ปลา บ่เหม็นในความฝันน่ะ
บ่เหม็นแต่รู้ว่ามันตาย
บ่ มันตายมันตายมันตายมัน
มัน
ซ้ำอยู่ซี้ซ้ำอยู่กับคะน้าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาน่ะ
เห็นหัวสักลง
หัวขึ้นเทิงอยู่แต่ว่าหางอยู่น้ำมันเน่า
มันเน่าบ่แต่ว่ามันเน่าแล้ว
เออมันเน่า
ติดน้ำมือน้ำหยังบ่
บ่ติดแหล้ว
แต่ว่าหันบ่เหม็น
บ่เหม็น
รู้แต่ว่าปลาเน่า
แม่น
อืมค่ะ
รู้แต่ว่าปลาเน่า
บาดนี้เข้าไปในถ้ำนี่ คุณแม่นี่เก็บเอาเหรียญหยังแหน่
เหรียญบาทจ้ะ
เหรียญบาท
5เหรียญจ้ะ
ห้าเหรียญ
แม่น
บาดนี้ใบล่ะ
ใบนี่ก็ หลายอยู่ใบร้อย
ใบร้อย
หุบใบร้อยนับบ่ได้น่ะ
บาดนี้ใบซาวเอาอยู่บ่
หลายแฮง
ใบซาว ใบซาวก็เอาคือกัน
ใบร้อยก็เอาใบซาวก็เอาแต่ว่าบ่ฮู้จำนวน
ใบร้อยใบซาวก็เอา บ่รู้จำนวน
ฮู้แต่ว่าเหรียญบาทสามเหรียญ
แม่น5เหรียญเหรียญบาท5 เหรียญ
เหรียญบาทห้าเหรียญเนาะค่ะ
แม่น5เหรียญ
ฮู้แต่ว่าเหรียญบาทห้าเหรียญ
เออ
บาดนี้ผู้ว่าเพิ่นเป็นสาวประเภทสองนี่ เพิ่นมาจักคน
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มานำข้อยเด้ย่างมานำกัน
ย่างมานำกันเข้าถ้ำนำกัน
เออ บ่เข้าผู้เดียวเพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นบ่เข้า
สาวประเภทสองนี่อยู่ทางนอก
อยู่ข้างนอก
คุณแม่นี่เข้าถ้ำผู้เดียว
เขาทำผู้เดียว <laughs> เขาเอาเงิน
แล้วไปเก็บเอาเงินผู้เดียวแต่ว่าเพิ่นหันยืนแนมเบิง
เพิ่นยืนแนมเบิ่งเออ
อืม บัดหูเมื่อนี่เพิ่นยังยืนอยู่ปากถ้ำบ่
ยืนอยู่ติล่ะ
ก็ยังยืนอยู่หานจนหูเมื่อ
เออ เออ
อืม
ในความฝันวันนี้ก็ สิคันสิแปลสิแปลจั่งใดล่ะ กระเทยนี่ผู้หญิงประเภทสองก็ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงคือกันผู้หญิงก็ห้าเนาะ
เป็นความฝันของคุณแม่เนาะถ้าให้คุณแม่ตีนี่คุณแม่สิตีให้ตัวใด
แม่น ผู้หญิงนี่ทั้งผู้หญิงนี่ก็หาผู้บ่าวนั่นกับพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่น่ะก็สิตัดผมให้ ก็บ่ตัด
อืม
ค่ะ
แม่น ว่าตัวของบ่ตัด
ค่ะ
มันก็ย่างเลาะลงไปนะหลังเรือนเพิ่นไปหาปลา
ค่ะ
ก็พ้อผู้บ่าวผู้หนึ่ง ผู้บ่าวก็ผู้หนึ่ง
อืม ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ผู้หนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เจ้าของนาเพิ่นก็สอง
ค่ะ
สองปลาตายหนึ่ง ปลาตายก็เป็นศูนย์ติล่ะปลาตาย
ค่ะ
เพราะมันตาย พอเฒ่าอันนั้นน่ะพอเฒ่าอันนั้นก็เป็นคนมันเป็นผี เป็นคนมันคันเป็นผู้เฒ่ามันสิแปลจั่งใด
ผู้เฒ่าเป็นเก้าค่ะ
เก้าเนาะ
ค่ะ
ผู้นี้ผู้หญิงสองผู้ชายสองก็สามสองสามหนึ่ง คันว่า31นี่ก็คันสินับกันก็40ติล่ะปลาตายตัวหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง ผู้หญิงผู้ทั้ง เจ้าของไร่นาเพิ่นก็ผู้หญิงสองเจ้าของก็หนึ่งผู้ชายก็หนึ่ง
แต่เก่านี่คุณแม่ถ้าฝันนี่คุณแม่ตีเป็นตัวใด
มันตี
ถ้าฝันแบบนี้
ในฝันนี่บ่
ค่ะ
ก็สิตีนี่มันผู้ชายก็หนึ่งเนาะผู้หญิงก็สาม
ถ้าให้คุณแม่มัก
31ติล่ะ
คุณแม่ให้ 31
31
31กับ
จ้ะ
40
31กับ40
31กับ 40
แม่น
ครับ
กระเทยก็ห้านี่ก็เงินอีกเงินก็หาเหรียญก็5 50 5 50 55ติล่ะ กระเทยก็ห้าเนาะเงินก็ห้า55ติล่ะ
คุณแม่ให้ 55
เออ 55ติล่ะ จั่งว่า
ถ้าสามตัวคุณแม่ให้ตัวใด
สามโตบ่
ค่ะสามตัวนี้ให้ตัวใด
310ติล่ะ
310
310
อืม
บานถ้าสองตัวล่ะ
สองโตนี่ก็ สองโตก็55กับ40ติล่ะ
55 กับ 40
55 กับ40 เนาะค่ะ
แม่น
ถ้าสองตัวคุณแม่ให้ 55กับ40แอดสิบ่ตีให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
อา แม่น เออ
เพราะว่าเป็นความฝันของคุณแม่
แม่น
คุณแม่เพิ่นก็ตีเลขเป็นเนาะค่ะทุกเทื่อมาตามความฝันกับคุณแม่
แม่น
คุณแม่เพิ่นก็ตีเลขเองเนาะค่ะ
อืม
ครับ
แอดก็สิบ่ตีให้ค่ะ ให้คุณแม่เพิ่นตีเอาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมสิตีจากความฝันของคุณแม่ก็สามารถตีได้ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันว่าผู้ใดตีความฝันของคุณแม่นี่เป็นเลขตัวใดแน่เนาะค่ะ เว้าสู่กันฟังค่ะ คุณแม่เพิ่นให้310ค่ะ เลข
สามตัว
3โต2โตคุณแม่ให้
ห้า ห้าห้า
55เนาะค่ะ กับ40 ค่ะ
กับ 40
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ
ค่ะ
ของงวดวันที่1เมษายน
ค่ะ
2567ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะ
ค่ะ
แม่กอมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่กอหลายๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กอครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ แม่กอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลาเนาะค่ะ ไปแล้วไปพ้อปลาตายตัวหนึ่งเพิ่นว่าจับขึ้นมาตายแล้วเน่าแล้วเพิ่นก็บ่เอาเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาถิ่มเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็เดินทางไปเรื่อยๆเพิ่นว่าในความฝันแล้วไปพ้อกระเทยเพิ่นว่า หรือว่าสาวประเภทสองเนาะค่ะ นำก้นเพิ่นไปเพิ่นว่า แล้วก็พากันไปพ้อถ้ำเพิ่นว่าเป็นถ้ำบักใหญ่ ในถ้ำนี่เป็นหมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นว่ามีหมองนอนพร้อมเพิ่นว่า แต่ว่าสาวประเภทสองนี่ยืนท่าอยู่ปากถ้ำเนาะค่ะ แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นเข้าไปในถ้ำผู้เดียว เพิ่นว่าเข้าไปแล้วไปพ้อเงินเหรียญบาทบักหลายเพิ่นว่ากองอยู่ในถ้ำเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เก็บเอาเหรียญบาทนี่ทั้งเบิด5เหรียญเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ไปพ้อกระเป๋าเงินนำเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยหูดซิบเบิงเพิ่นว่า ในหันมีเงินแบ่งร้อยแล้วก็แบ่ง20บาทเนาะค่ะ เต็มกระเป๋าเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็เอามาทั้งเบิดเลยค่ะ ในความฝันแต่บ่ฮู้จำนวนว่าเป็นจักบาทเนาะค่ะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นเอาเบิด แล้วเพิ่นก็ฮู้เมื่อเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะ เลข3ตัว310 310 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ 5555 เป็นเลขตีจากฝัน 4040 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนะคะตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ